ประกอบกับฉันทะไม่ได้เลย ก็คือกลุ่มของอเหตุกจิตสิบแปด เพราะว่ากลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มของอะไรคะ วิบาก เป็นกลุ่มของอเหตุกจิต คือจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ นั้นไม่มีอำนาจที่พอที่จะรับฉันทะได้นะคะ เกิดขึ้นทำหน้าที่ในวิถีจิต เกิดขึ้นทำหน้าที่รับกรรมและผลของกรรมทั้งนั้นเลย มโนเอ่ย หัสสิเอ่ย หัสสิท่านก็จะไปละเอียดที่ตอนจุลโทในเรื่องของหน้าที่ของจิตนะคะ นั้นในอเหตุกจิตสิบแปด จึงไม่สามารถที่จะฉันทะจะเข้าไปประกอบได้เพราะว่าไม่พอนะคะ ไม่พอ แล้วก็อีกสองดวงคือโมหะมูลจิต ในขณะที่กำลังลุ่มหลง ในขณะที่กำลังคิดฟุ้งซ่าน เคยนั่งคิดฟุ้งซ่านไหมคะ
เคย
เคย ยอมรับโดยดี ที่เวลายอมรับไม่เห็นกลัวเลยฮะ เวลาที่เรากำลังฟุ้งซ่านเนี่ยนะคะ คิดถึงสิ่งนู้นสิ่งนี้ ต้องมีความพอใจที่จะคิดไหมคะ
มี
มีความพอใจมีฉันทะนี่ไม่มีนะคะ จิตมันจะเลื่อยเปื่อยอะค่ะ เลื่อยเปื่อยเหมือนอะไรที่มันไหลไปตามน้ำอะเห็นไหมคะ แล้วแต่น้ำจะพาไป จิตก็ลุ่มหลงนะคะ ขณะนั้นโมหะนะคะ จะไม่ฉันทะจะไม่เข้าประกอบในโมหะ ที่จำไว้นะคะ ขณะที่กำลังคิดเลื่อยเปื่อยฉันทะจะไม่มีเกิดขึ้น เพราะขณะนั้นไม่มีคำว่าปรารถนาอารมณ์ เพราะอะไร เพราะโมหะมันโง่ มันหลง มันพาให้ใจนึกคิด นั่งจินตนาการไป ปล่อยอารมณ์อ่ะนักศึกษาเคยปล่อยอารมณ์ไหม เคยไหม เคยนั่งปล่อยอารมณ์ไหมคะ
เคย เคย
ปล่อยแล้วให้มันคิดนู่นคิดนี่คิดไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวก็คิดเรื่องนู้น เดี๋ยวก็คิดเรื่องนี้ ดังนั้นฉันทะไม่เข้าประกอบเลยนะคะ เพราะว่าโมหะมันกำลังแสดงอำนาจอยู่ งั้นเมื่อฉันทะมาจึงต้องเว้นอเหตุกจิตสิบแปด และโมหะมูลจิตสอง ก็เป็นหน้าที่ท่านต้องจำอีกค่ะ ฉันทะไม่ประกอบกับจิตยี่สิบดวง